ปีศาจผู้ทรยศ
นางคนทรยศ แค่ต้องการอยู่กับคนที่แข็งแกร่ง คนที่อ่อนแออย่างเจ้าอย่าพูดหยาบคาย
ผีเฉินเป็นนักดาบที่เร็วที่สุดของข้าในการฆ่าล้างมนุษย์และจริงๆแล้วเขากลับถูกสาวใช้ฆ่า ท่านเจ้าหุบเขามันเป็นไปได้ความเร็วของใบมีดปีศาจนั้นน่ากลัวมากหลังจากที่เธอได้สร้างความแข็งแกร่งความเร็วของเธอก็เพิ่มขึ้นสามสิบเท่า สิ่งนี้ทำให้เธอแข็งแกร่งพอที่จะต่อกรกับหกยักษ์ใหญ่ได้หากเราไม่สามารถฆ่าเธอในการโจมตีเพียงครั้งเดียวได้โปรดอดทนกับเธอนางสัตว์ร้าย
เจ้าทำงานหนักมากแล้วกลับไปพักผ่อนเถอะ
การต่อสู้ในครั้งนี้สนุกมาก ข้าจะไปฝึกฝนต่อตามวิธีที่นายท่านได้สอนให้ข้า ข้าหวังว่านายท่านจะเรียกมาต่อสู้ครั้งต่อไปให้ข้าเร็วที่สุด นอกจากนี้ข้ายังทำหน้าที่หัวหน้าได้ดีมาก หวังว่านายท่านจะให้โอกาสข้าและลูกน้องของข้าได้ปลดออก
หุบเขาเวจีปีศาจรีบส่งคนต่อไปที่จะออกมาต่อสู้รอบสองได้แล้ว ทำให้การต่อสู้น่าตื่นเต้น
ท่านเจ้าหุบเขาไพ่ตายตัวจริงในหมู่หกยักษ์ใหญ่ของหุบเขาเวจีปีศาจน่าจะเป็นมือประหลาดในรอบนี้ข้าพร้อมแล้วที่จะรับชัยชนะ ท่านเจ้าหุบเขาข้าจะทำภารกิจให้สำเร็จ
เสี่ยวยี่จงออกมาต่อสู้ เสี่ยวยี่หรือมีหมัดระเบิดก็ตัวเดียวกันนะครับ
แต่ท่านในที่สุดข้าก็ได้ออกมาต่อสู้อีกครั้ง ไอหมีโง่เจ้าพบกับเราจือและเป็นสายเลือดมาแปดชาติแล้ว ไข่ดินโลกปีศาจสังหาร
ความโกรธ ผีเฉือน
ค่อนข้างน่าสนใจความสามารถพิเศษของมือประหลาดเดิมใช้ไข่ดินสกปรกเพื่อสร้างร่างกายเพื่อนที่ตายไปแล้วชั่วคราวค่ะ
ความเป็นจริงจากความเข้าใจข้าเก็บเลือดของยักษ์อีกห้าตัวไว้ในร่างกายของข้าและข้าสามารถสร้างร่างกายเพื่อนที่ตายไปแล้วสองคนในสถานะที่แข็งแกร่งที่สุดในคราวเดียวแม้ว่าจะอยู่ได้เพียงหนึ่งก้านธูปก็เพียงพอแล้วมาล่าหมีกันเถอะ ชนะแล้วล่ะ เจ้าตายแน่ข้าต้องการกินดีหมี อยากจะกินก็เข้ามา ดาบฟันอสูรขั้นหนึ่ง เจ้าหมีตัวนี้กัดดาบของข้าจนแตก หมีตัวนี้อันตรายมาก ฝ่ามือหักกระดูก ฆ่ามันพร้อมกันเลย ค้อนแห่งความหวาดกลัว ผีเฉือนแห่งการทำลายล้าง
ในที่สุดก็มีความน่าสนใจ สามยักษ์ใหญ่แห่งหุบเขาปีศาจอเวจีได้ร่วมมือกันต่อสู้กับเสี่ยวยี่
สถานะร่างยักษ์ซ้อมระดับสูงเลเวล สามสิบสาม
ก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันใหม่ บาย
See what's left of me, you gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me.